หญิงสาวที่ได้รับพลังเวทมนต์ของนางฟ้ากับเอลฟ์โดยบังเอิญ จนทำให้เธอได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนเวทมนต์ของแม็กเวล และคอยทำหน้าที่ปราบปรามเวทมนต์ที่เกิดความผิดพลาดขึ้นบนโลก เรื่องราวของเธอจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เชิญรับชมกันเลยครับกับมหัศจรรย์เวทมนต์อลเวงซีซั่นสอง หลังจากที่อิโมเจนได้รู้ความจริง ว่าอภิญญานั้นกำลังหลอกใช้ไคล่าอยู่ เธอจึงกลับไปบอกเรื่องนี้กับทุกคน และไคล่าก็คิดจะไปแจ้งให้แม็กเวลรู้ว่าอภิญญานั้นเป็นคนร้ายมาโดยตลอด ส่วนทางฝั่งของพวกอภิญญา หลังจากที่เมนโดนซ่าได้ลองไปสำรวจที่วัดฟ้านจิ้งมาแล้ว แต่ว่าพวกเขาก็ไม่พบกุญแจดอกที่สามเลย อภิญญาจึงสั่งให้เมนโดนซ่ากลับไปดูใหม่อีกรอบ เพราะเธอเชื่อว่ามันจะต้องอยู่ที่นั่นแน่ในขณะเดียวกันแม็กเวลที่ได้รู้ความจริงเรื่องของอภิญญา เขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่าอภิญญาจะหักหลังเขา เพราะเขารู้จักกับเธอมานานหลายปี และรู้นิสัยของอภิญญาทุกอย่าง แม็กเวลจึงบอกให้ไคล่ารีบหากุญแจดอกที่สามให้เจอ แล้วค่อยนำมันไปมอบให้กับ ดี เอ็ม ไอ เพื่อความปลอดภัย จากนั้นไคล่าก็คิดจะเชื่อมต่อพลังของเธอกับกุญแจอีกครั้ง เพื่อค้นหากุญแจดอกที่สามให้เจอ เพราะแต่ละครั้งที่เธอเห็นนิมิตมันมักจะมีสิ่งใหม่ปรากฏขึ้นมาเสมอและเมื่อไคล่าได้เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว เธอก็มองเห็นตัวอักษรจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมันเขียนว่าเยี่ยมชม ดาร่าจึงนึกขึ้นมาได้ว่าที่กำแพงในโกดังของกรุงเทพ มันมีรูปพระราชวังของไทย และมีคำว่าเยี่ยมชมเขียนอยู่ด้วย แม็กเวลก็เลยบอกให้ไคล่าลองใช้พลังลูกแก้วของเธอค้นหาดู เพราะพลังลูกแก้วมันสามารถมองทะลุผ่านได้ทุกสิ่ง และพอไคล่าลองใช้มันมองทะลุเข้าไปในโกดัง เธอก็เจอกับกล่องบางอย่างที่มันกำลังเปล่งแสงสีม่วงออกมาพอมองลึกเข้าไปอีกก็เจอกับภาพวาดของดอกบัวสีม่วงที่อยู่ใต้แสงจันทร์ และคนที่วาดมันขึ้นมาก็คือแมกนัสโซเลนซัน เธอจึงคิดว่าแมกนัสจะต้องเอากุญแจดอกที่สามซ่อนไว้ในภาพใบนี้แน่ และอภิญญาเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นเธอจึงจะต้องแกล้งอยู่ภายใต้การควบคุมของอภิญญาต่อไป จนกว่าจะหาทางเอาภาพวาดใบนั้นมาได้ ต่อจากนั้นเมื่อไคล่ากับดาร่าพากันไปถึงที่ห้องสมุด ในตอนนี้อภิญญาก็กำลังสอนทุกคนตามปกติและพอเธอเห็นว่าไคล่ากลับมาแล้ว อภิญญาก็ขอคุยด้วยเป็นการส่วนตัวทันที เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับนิมิต เพราะลิลลี่บอกความจริงมาแล้ว ว่าตอนนั้นไคล่ามองเห็นวัดฟานจริง ซึ่งอภิญญาอยากรู้ว่าสิ่งที่ลิลลี่บอกมาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไคล่าก็ยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง เธอเห็นวัดฟานจริงในนิมิตเหมือนที่ลิลลี่บอกทุกอย่าง และไม่มีอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว อภิญญาที่ได้ยินแบบนั้นจึงขอตัวกลับออกไปข้างนอกทันทีจากนั้นเมื่ออภิญญาไม่อยู่แล้ว ไคล่าก็ได้บอกเรื่องกุญแจดอกที่สามให้พวกอิโมเจนฟัง ซึ่งเธอคิดว่ามันน่าจะถูกซ่อนอยู่ในภาพวาดของดอกบัว และตอนนี้มันถูกเก็บเอาไว้ที่โกดังในกรุงเทพ ทุกคนจึงเริ่มวางแผนเพื่อจะหาทางชิงเอาภาพวาดใบนั้นมา ซึ่งตอนนี้อิโมเจนมีพลังในการทะลุสิ่งของได้ ดังนั้นเธอจะลองใช้พลังนี้ล้วงเข้าไปในภาพวาดเพื่อค้นหากุญแจดู ส่วนสถานที่ในการซ่อนภาพเอาไว้ก็คือร้านกาแฟของเทล่า เพราะมันเป็นที่ที่ปลอดภัยและอภิญญาจะไม่มีวันหาเจอ ส่วนทางฝั่งของเมนโดนซาหลังจากไปสำรวจวัดฟ้านจิ้งมาเป็นครั้งที่สองแล้วแต่ก็ยังไม่พบกุญแจดอกที่สามสักทีพวกเขาจึงคิดว่าบางทีอภิญญาอาจจะกำลังถูกลูกศิษย์ของตัวเองหลอกอยู่เขาจึงจะเปลี่ยนแผนไปชิงเอากุญแจดอกที่หนึ่งกับสองมาก่อนแล้วค่อยตามหาดอกที่สามที่หลังเพราะตอนนี้รู้แล้วว่ากุญแจสองดอกแรกอยู่ที่ไหนจากนั้นสมาชิกคนหนึ่งก็ได้บุกไปที่บ้านของแม็กเวลเพื่อจะชิงเอากุญแจแต่ว่าแม็กเวลก็ดันมาเจอเข้าซะก่อนทำให้เขาจึงถูกชายคนนั้นจับตัวไปด้วยซึ่งพออภิญญาได้กลับไปถึงที่โกดังก็เห็นว่าตอนนี้เมนโดซ่ากำลังจับตัวแม็กเวลเอาไว้อยู่เพราะพวกเขาไม่อยากทำตามแผนของอภิญญาอีกแล้วอภิญญาจึงได้แต่ขอโทษแม็กเวลที่เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ซึ่งเธอไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นต่อมาเมื่อพวกไคล่าได้พากันไปถึงบ้านของแม็กเวลทุกคนก็หาตัวเขาไม่เจอแถมตอนนี้กุญแจมันก็ได้หายไปแล้วและในบ้านก็มีข้าวของพังเสียหายทุกคนจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของอภิญญาแน่ที่ลักพาตัวแม็กเวลไปเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้ว่ากุญแจอยู่ที่นี่จากนั้นทุกคนก็ทำตามแผนที่วางไว้และแยกกันออกเป็นสองทีมโดยทีมแรกคืออิโมเจนกับไคล่าที่จะไปขโมยภาพวาดดอกบัวสีม่วงทีมที่สองคือลักซี่ดาร่าและปีเตอร์ที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือแม็กเวลออกมาส่วนลิลลี่นั้นจะเป็นความหวังสุดท้ายมีหน้าที่ไปแจ้ง ดี เอ็ม ไอ ถ้าหากทุกคนทำภารกิจล้มเหลวและไม่กลับมาภายในหนึ่งชั่วโมงพอตกลงกันเสร็จพวกไคล่าก็พากันเดินทางไปที่โกดังในกรุงเทพทันทีซึ่งไคล่ากับอิโมเจนก็สามารถขโมยภาพวาดไปที่ร้านกาแฟได้สำเร็จส่วนพวกดาร่าในขณะที่กำลังหาตัวแม็กเวลอยู่พวกเขาก็เผลอทำของตกจนเกิดเสียงดังทำให้ยามสองคนจึงได้ยินและกำลังจะเดินไปดูทันใดนั้นปีเตอร์ก็รีบออกไปเป็นตัวล่อให้และแกล้งทำเหมือนกับว่ากำลังหลงทางอยู่เพื่อให้ดาร่ากับลักซี่หาทางไปช่วยแม็กเวลจนทั้งคู่ได้เห็นว่าตอนนี้แม็กเวลกำลังถูกอภิญญาจับตัวอยู่จริงๆในระหว่างนั้นยามก็ได้ตามมาหาพวกอภิญญาเพื่อแจ้งว่ามีชายคนหนึ่งเดินหลงทางเข้ามาในนี้ทำให้อภิญญาจึงต้องออกไปตรวจสอบดูว่าเป็นใครซึ่งพอไปถึงก็เห็นว่าเขาก็คือปีเตอร์เพื่อนของลูกศิษย์เธอเองทำให้อภิญญาจึงรู้ว่าตอนนี้พวกไคล่ากำลังแอบเข้ามาที่นี่ในขณะเดียวกันนี้ลักซี่กับดาร่าที่เห็นว่าคนเฝ้าแม็กเวลเหลือแค่คนเดียวแล้วลักซี่ก็ทำการไล่เวทมนต์ไปเบี่ยงเบนความสนใจของชายคนนั้นแล้วเธอกับดาร่าก็เข้าไปชิงเอากุญแจทั้งสองดอกพร้อมกับส่งสัญญาณบอกให้แม็กเวลรีบหนีออกมาแต่ว่าอภิญญาก็ตามมาทันซะก่อนแล้วหยุดทุกคนเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ส่วนทางฝั่งของลิลลี่เมื่อเวลาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ทุกคนก็ยังไม่กลับมาสักทีเธอจึงตัดสินใจเข้าไปหาชอนที่สำนักงาน ดี เอ็ม ไอ เพื่อจะแจ้งเรื่องที่อภิญญาเป็นคนร้ายแต่ว่าในตอนนี้อภิญญาและทุกคนก็ได้มาถึงก่อนแล้วอภิญญาจึงตัดสินใจบอกความจริงว่าพวกเธอคือหน่วยลับของ ดี เอ็ม ไอ ที่ทำหน้าที่คอยปกป้องโลกเวทมนต์จากภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดและดอกบัวสีม่วงก็เป็นหนึ่งในภารกิจของเธอนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอต้องแฝงตัวเข้ามาเป็นครูและปกปิดตัวตนเอาไว้ ส่วนทางฝั่งของอิโมเจนที่ลองเอามือล้วงเข้าไปในภาพวาดแล้วแต่ว่าเธอก็หากุญแจไม่เจอสักที เทล่าก็เลยคิดจะขอทำมันดูบ้างและเมื่อเทล่าได้ล้วงมือทะลุเข้าไปทันใดนั้นมันก็ได้มีเวทมนต์สีม่วงที่ทำหน้าที่คอยปกป้องกุญแจโผล่ออกมาไคล่าจึงใช้พลังของเธอสั่งให้มันถอยไปเพราะพวกมันจะไม่ทำอันตรายไคล่าและเมื่อเทล่าได้ค้นหากุญแจอีกครั้งในที่สุดเธอก็สามารถดึงเอากุญแจออกมาได้สำเร็จแต่ในระหว่างนั้นกุญแจมันก็ได้ลอยเข้าไปหาไคล่าอภิญญาที่ตามมาถึงก็พยายามบอกไคล่าว่าอย่าแตะต้องมันแต่ว่าก็สายไปซะแล้วทันทีที่ไคล่าได้สัมผัสกับกุญแจดอกที่สามเธอก็ถูกมันพาหายตัวไปที่วัดโบราณทันทีซึ่งมันก็คือวัดที่ไคล่าเคยเห็นในนิมิตแล้วกุญแจอีกสองดอกที่อยู่กับพวกแม็กเวลก็ได้ตามมาหาไคล่าด้วยจากนั้นกุญแจทั้งสามดอกก็ลอยเข้าไปยังรูปปั้นของงูเห่าที่ตั้งอยู่ตรงหน้าพร้อมกับดูดเอาพลังลูกแก้วในตัวของไคล่าเข้าไปจนเธอนั้นสูญเสียพลังไปจนหมดส่วนอภิญญาก็ได้กลับไปหาแม็กเวลอีกครั้งแล้วบอกทุกคนว่ากุญแจมันถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ถ้าหากหาครบทั้งสามดอกแล้วมันจะสามารถเปิดใช้งานดอกบัวสีม่วงได้ด้วยตัวเองและในตอนนี้ดอกบัวมันกำลังต้องการพลังลูกแก้วในตัวของไคล่าซึ่งเธอไม่รู้ว่าไคล่าถูกพวกมันพาไปที่ไหนทันใดนั้นคนของอภิญญาก็ได้เข้ามาหาบอกว่ามีการตรวจจับสัญญาณผิดปกติขึ้นที่กัมพูชาจากนั้นอภิญญาก็รีบตามไปที่นั่นทันทีและพบกับไคล่าที่กำลังนอนหมดแรงอยู่ส่วนที่รูปปั้นงูเห่ามันก็ได้เริ่มพ่นน้ำสีม่วงใส่ลงไปในอ่างที่รองรับอยู่ข้างล่างอภิญญาที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าตอนนี้ดอกบัวสีม่วงมันได้ถูกเปิดใช้งานแล้วต่อจากนั้นทุกคนก็พาตัวไคล่ากลับไปที่สำนักงาน ดี เอ็ม ไอ ซึ่งพอไคล่าได้รู้เรื่องทั้งหมดว่าที่จริงแล้วอภิญญานั้นเป็นหน่วยลับที่แฝงตัวมาทำงานเธอก็ไม่พอใจที่อภิญญาไม่ยอมบอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรกทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าดอกบัวสีม่วงมันเป็นภัยอันตรายอภิญญาจึงบอกว่ามันเป็นภารกิจลับซึ่งเธอไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลให้คนภายนอกรู้ได้และตอนนี้คนของเธอก็กำลังคอยจับตาดูดอกบัวอย่างใกล้ชิดเพื่อหาวิธีปิดการทำงานของมันแต่ไคล่าก็ยังไม่พอใจอยู่ดีที่อภิญญาโกหกและหลอกใช้เธอแถมยังสร้างสถานการณ์ปล่อยที่เบตันออกมาอาละวาดเพื่อบังคับให้เธอใช้พลังมองเห็นนิมิตโดยไม่ได้ตั้งใจอีกไคล่าจึงบอกว่าต่อจากนี้ไปเธอจะไม่เชื่อใจอภิญญาอีกแล้วต่อจากนั้นแม็กเวลก็ได้กลับไปสอนที่โรงเรียนเหมือนเดิมเพราะตอนนี้เขาได้รับการยกเว้นโทษหลังจากที่กระทรวงเวทมนต์ได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าแม็กเวลไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนปีเตอร์ที่กำลังอยู่กับเทล่าในร้านกาแฟจู่ๆไม้กายสิทธิ์ของเทล่าก็ไล่เวทมนต์ออกมาได้เองโดยที่เธอไม่สามารถบังคับมันได้ซึ่งมันเป็นเพราะผลจากน้ำสีม่วงที่รูปปั้นงูเห่ากำลังพ่นลงไปในอ่างในขณะเดียวกันนี้ทางหน่วยลับของ ดี เอ็ม ไอ ก็เริ่มแตกคอกับอภิญญาที่แผนการของเธอล้มเหลวจนทำให้ดอกบัวเปิดการทำงานแต่ว่าทันใดนั้นสมาชิกคนหนึ่งก็ไม่สามารถควบคุมไม้กายสิทธิ์ของตัวเองได้แล้วปล่อยพลังออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนลิลลี่กับลักซี่ที่กำลังหาหนังสืออยู่ในห้องสมุดไม้กายสิทธิ์ของทั้งคู่ก็ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกันมันจึงไล่เวทมนต์ใส่ไปทั่วห้องสมุดซึ่งพอพวกแม็กเวลตามมาถึงและพยายามจะหยุดไม้กายสิทธิ์ของทั้งคู่แต่ว่าพลังของพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในระหว่างนั้นพอไคล่าได้ลองใช้เวทมนต์ของเธอดูบ้างเธอก็สามารถหยุดการคลุ้มคลั่งของไม้กายสิทธิ์ได้อย่างง่ายดายทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งทุกคนจึงสงสัยว่าทำไมถึงมีแค่เวทมนต์ของไคล่าที่ยังใช้งานได้ปกติอยู่คนเดียวไคล่าก็เลยตัดสินใจยอมบอกคนอื่นๆว่าที่จริงแล้วเธอมีสายเลือดของไตเผาอยู่ในตัวตั้งแต่เกิดเพราะเธอค้นพบหลักฐานมาว่าพ่อผู้ให้กำเนิดเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์ซึ่งเธอก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองต่อจากนั้นลักซี่ก็ได้ไปพบกับปีเตอร์ข้างนอกเพื่อจะเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ปีเตอร์ฟังว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆไม้กายสิทธิ์ของลักซี่ก็ไม่สามารถควบคุมได้อีกครั้งแล้วมันก็เสกให้จักรยานของปีเตอร์ปั่นหนีไปโดยไม่มีคนขี่ส่วนดาร่าที่กำลังอยู่ในห้องสมุดนิ้วของเขาก็ไล่เวทมนต์ออกมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจจนมันไปโดนใส่ตุ๊กตาของแอนตันที่อยู่ในตู้ปลาในขณะเดียวกันนี้อิโมเจนที่กำลังอยู่ในร้านกาแฟจู่ๆปีกของเทล่าก็โผล่มาได้เองอีกทำให้อิโมเจนจึงต้องกดปุ่มสัญญาณเตือนฉุกเฉินเพื่อไล่ให้ลูกค้าออกไปจากร้านก่อนที่จะมีคนเห็นปีกของเทล่าเข้าแล้วเธอก็โทรไปหาไคล่าเพื่อจะขอให้ไคล่าตามไปช่วยเพราะตอนนี้มีแค่ไคล่าคนเดียวที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ไคล่าจึงรีบไปที่ร้านกาแฟทันทีพร้อมกับแก้ไขปีกของเทล่าให้กลับเป็นเหมือนเดิมส่วนที่ห้องสมุดหลังจากชุดดำน้ำของแอนตันมันโดนเวทมนต์ของดาร่าเข้าไปทำให้มันจึงหลุดออกมาได้อีกครั้งและกำลังออกอาละวาดทุกคนจึงได้แต่พากันวิ่งหนีเพราะไม่สามารถใช้เวทมนต์สู้กับมันได้ซึ่งแม็กเวลก็ไปเอาชุดทักซิโดของสวิปมาเพื่อล่อให้มันสนใจแค่ชุดและในขณะที่แอนตันกำลังมุ่งหน้าไปหาแม็กเวลไคล่าก็ได้กลับมาถึงแล้วใช้เวทมนต์ของเธอทำให้แอนตันกลับเป็นตุ๊กตาเหมือนเดิมไคล่าจึงเริ่มสงสัยว่าทำไมจู่ๆพลังของเธอถึงเพิ่มมากขึ้นทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอยังไม่สามารถทำอะไรแอนตันได้เลยลิลลี่กับดาร่าจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นเพราะดอกบัวสีม่วงแน่เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาโดยแวนแนกผู้เป็นไตเผ่าดังนั้นมันจึงส่งผลทำให้เวทมนต์ของนางฟ้ากับเอลเกิดความผิดพลาดแต่ไคล่าที่เป็นไตเผ่าเหมือนกันจะได้รับการยกเว้นและมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้น ส่วนทางฝั่งของอภิญญาที่กำลังหาวิธีปิดดอกบัวสีม่วงเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าดอกบัวมันต้องใช้พลังของลูกแก้วเพื่อเปิดการทำงานดังนั้นถ้าหากให้ไคล่าดึงเอาพลังของลูกแก้วกลับเข้าไปในตัวอีกครั้งบางทีดอกบัวมันอาจจะหมดฤทธิ์และหยุดการทำงานลงต่อจากนั้นอภิญญาจึงไปหาไคล่าที่บ้านเพื่อจะขอให้ไคล่าช่วยแต่ว่าไคล่าก็ไม่อยากเชื่อใจอภิญญาอีกแล้วเพราะยังรู้สึกผิดหวังที่เคยถูกอภิญญาหลอกใช้ อภิญญาจึงตัดสินใจเล่าความจริงให้ไคล่าฟัง ว่าเธอนั้นรู้จักกับพ่อผู้ให้กำเนิดของไคล่า เขามีชื่อว่าลีหยง เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกไตเผ่า ในช่วงที่มีการค้นพบลูกแก้วแห่งเลมูเรีย ว่ามันอยู่ในธารน้ำแข็งที่นิวซีแลนด์ สภาไตเผ่าจึงต้องการมันเพื่อจะเอามาเปิดใช้งานดอกบัวสีม่วง แต่ว่าลีกลับหักหลังสภาแล้วเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับ ดี เอ็ม ไอ ทราบ เพราะไม่อยากให้มันตกไปอยู่ในมือของพวกไตเผ่า เนื่องจากเขารู้ว่าถ้าหากดอกบัวถูกเปิดใช้งานแล้ว มันจะทำให้โลกเวทมนต์ล่มสลาย จากนั้นลีก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ซึ่งลีนั้นรักไคล่ามากและพยายามปกป้องไคล่ามาโดยตลอด สาเหตุที่เขาต้องทิ้งเธอกับแม่ไป ก็เพื่อจะปกป้องไม่ให้คนในสภาเอาตัวเธอไปได้ แล้วอภิญญาก็ขอร้องให้ไคล่ายอมช่วยเธอ เพราะมีแค่ไคล่าเท่านั้นถึงจะสามารถปิดการทำงานของดอกบัวได้ โดยการดึงเอาพลังของลูกแก้วกลับเข้ามาไว้ในตัวของเธออีกครั้ง เพราะดอกบัวมันจะไม่สามารถทำงานได้ถ้าหากว่าไม่มีพลังของลูกแก้ว แต่ไคล่าก็ยังไม่ไว้ใจอภิญญาอยู่ดี และไม่อยากจะถูกเธอหลอกเป็นครั้งที่สองอีก ต่อจากนั้นไคล่าก็ถามสตีฟว่าแม่ของเธอเคยเล่าอะไรเกี่ยวกับพ่อแท้ๆให้ฟังบ้าง สตีฟจึงเล่าสิ่งที่มิชิโกะเคยบอกให้ฟัง ว่าในตอนที่ไคล่ายังเด็ก มีอยู่วันหนึ่งเธอกับไคล่าพากันออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แต่ว่าพอกลับไปถึงบ้านจู่ๆลีก็ยื่นเงินให้พร้อมกับตั๋วเครื่องบินสองใบ แล้วเขาก็สั่งให้มิชิโกะออกไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ ต่อจากนี้ไปทั้งคู่ไม่ใช่สามีภรรยากันอีก ซึ่งมิชิโกะก็ขอฟังเหตุผลว่าทำไมลีถึงทำแบบนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมบอกอะไรเธอเลย จนสุดท้ายแล้วมิชิโกะก็ได้มาพบกับสตีฟและแต่งงานกันในที่สุด ต่อจากนั้นเมื่อไคล่าได้กลับไปหาคนอื่นๆที่ห้องสมุดอีกครั้ง ทุกคนก็ได้ปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อ เพราะตอนนี้เวทมนต์ของทุกคนกำลังเกิดความผิดพลาด จนทำให้มีมนุษย์ธรรมดาเริ่มพบเห็นมันมากขึ้น และอีกไม่นานมนุษย์จะต้องรู้ความลับเกี่ยวกับเวทมนต์แน่ ส่วนที่รูปปั้นของงูเห่าพอมันพ่นน้ำสีม่วงออกมาจนเต็มอ่างแล้ว ดอกบัวมันก็ได้ปรากฏขึ้นมาจากอ่างนั้น จนทำให้เวทมนต์จากทั่วทั้งโลกเกิดความปั่นป่วนไคล่าจึงตัดสินใจเข้าไปพบกับอภิญญาที่โกดังในกรุงเทพ บอกว่าเธอจะยอมทำตามคำขอของอภิญญาแล้ว เพื่อช่วยเหลือโลกเวทมนต์เอาไว้